เหลียวเห็นสิ้น ว่างปายปะปล่อย ได้ใหม่แล้วลืมข้อยผู้คอย อดสาเยื้อนกินขิงต่างขา อดสาเว้าผู้ฮ้ายซ้ำพ้อผู้ดี อย่ามาตั๋วให้ล้ม ตกตมทั้งหลม ตั๋วให้พะลานล้มกลางบ้านหมื่นเซ อย่าสิมาญ้อหัวโจรใส่ลกไก่ อย่าสิมาญ้อหัวช้างเข้าใส่โพนหลายถอน อย่าสิมาตั๋วข้อยกินแกงบอนให้คันปาก อย่าสิมาฝากลมปากไว้ใจเจ้าบ่คิดนำ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย พร้อมกับดูบรรยากาศสระน้อยๆนะครับ ตอนเช้าๆลมเย็นๆ มีปลาอยู่สิบกว่าตัว ก็ได้นั่งให้เป็นวิวถ่ายให้เพื่อนๆทั้งหลาย ได้รับชมรับฟัง ผญาบทแรกเหลียวเห็นสิ้นว่างปะ ว่างปาปะปล่อย ได้ไม่แล้วลืมข่อยผู้คอยหมายความว่าเห็นคนอื่นก็ลืมฉัน พอได้ใหม่ก็ลืมเก่าไม่ได้คิดถึงฉันบ้างเลย ก็คือปล่อยให้ฉันเป็นอย่างนั้น ไม่สนใจ เหมือนกับว่าได้แล้วหนีประมาณนั้นนะครับ อดสาเยือนกินขิงต่างขาอดสาเว้าผู้ฮ้ายซ้ำพ้อผู้ดี อย่ามาตั๋วให้ล้มตกตมทั้งหลม ตั๋วให้พะลานล้มกลางบ้านหมื่นเซ ก็หมายความว่าพี่อย่ามาโกหกฉันเลย ทำให้ฉันหลงคารมแล้วก็ปล่อยให้ฉัน อยู่อย่างโดดเดี่ยวคนเดียวโดยที่ไม่สนใจ ได้อย่างนั้นก็อย่ามาโกหกกันเลย อย่าสิมาหย่อหัวโจรใส่ลกไก่ อย่าสิมาหย่อหัวช้างเข้าใส่โพนหลายถอน อย่าสิมาตั๋วข้อยกินแกงบอนให้คันปาก อย่าสิมาฝากลมปากไว้แต่ใจเจ้าบ่คิดนำ ก็หมายความว่า อย่ามาพูดดีหรืออย่ามาดีแต่พูด ส่วนหัวใจไม่ได้คิดเลย พูดมาแต่ละคำก็ไม่ได้ตรงกับใจเลย แล้วแต่จะพูดไปร้อยเล่ห์พันเหลี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าไม่จริงใจจริงๆก็อย่ามาพูดเลย ความหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม